สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่มากเลย คือการที่ทางการไทยไปยึดทรัพย์เครือข่ายสแกมเมอร์
ใช่ครับ มูลค่าคือแบบ มหาศาลมาก
หมื่นล้านบาทเลยนะคะ
ครับหมื่นล้าน
แต่เบื้องหลังตัวเลขหมื่นล้านเนี่ยแหละค่ะ ที่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรมธรรมดาธรรมดา
อือฮึ
แต่มันเชื่อมโยงไปถึงโครงข่ายอำนาจระดับสูงสุดในประเทศเพื่อนบ้านเราเลย วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องทั้งหมดนี้กันค่ะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าการยึดทรัพย์ครั้งเนี้ยมันเหมือนการโยนหินก้อนใหญ่ลงไปในน้ำเลย แรงกระเพื่อมมันไปไกลมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันกระทบโดยตรงไปที่เครือข่ายของฮุนเซน
อ๋อ
เพราะถ้าเราดูตัวละครสำคัญสำคัญที่ถูกทางการไทยดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นยิมเลียก หรือกลุ่มทุน BIC
ค่ะ
ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายเดียวกันกับเฉินจือ แห่ง Prince Holding Group ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์กลางของแก๊ง 14K ในกัมพูชาเลยครับ มันเป็นภาพใหญ่ที่เชื่อมกันหมด
เงินหมื่นล้านบาทนี่มันเป็นตัวเลขที่แทบจะจินตนาการไม่ถูกเลยนะคะคำถามแรกเลยคือ เงินมหาศาลขนาดนี้มาจากไหนกันแน่คะ ใช่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เราได้ยินบ่อยๆ หรือเปล่า
ก็ใช่เลยครับ มาจากแหล่งนั้นแหละ แต่สเกลมันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะมาก
ใหญ่กว่าอีกเหรอคะ
ครับ ศูนย์กลางปฏิบัติการขนาดมหึมาของเขาเลยเนี่ยเคยอยู่ที่เมืองศรีหนุวิลที่กัมพูชา
อ๋อ ที่นั่นเลย
ครับ ที่นั่นเหมือนเป็นเมืองหลวงของแก๊งสแกมเมอร์เลยก็ว่าได้ จนกระทั่งทางการจีนเริ่มกดดันอย่างหนัก ให้รัฐบาลกัมพูชาปราบปราม
ซึ่งก็มีการปราบปรามใหญ่โตอยู่พักหนึ่งใช่ไหมคะ
มีครับ แต่หลายฝ่ายมองว่ามันเป็นการปราบปรามแบบละคร
ละครเหรอคะ ยังไงคะ
คือมีการจับกุมให้เห็นเป็นข่าว แต่ส่วนใหญ่ที่จับได้คือพนักงานระดับล่างๆ ที่เป็นเหยื่อซ้อนเหยื่ออีกที แต่พวกหัวโจกตัวการใหญ่ ๆ กลับไม่ถูกแตะต้องเลย
อ๋อ
สุดท้ายเครือข่ายพวกนี้ก็แค่ย้ายฐานปฏิบัติการจากสีหนุวิลกระจายตัวไปยังพื้นที่อื่นๆ ในประเทศ แล้วก็เดินเครื่องผลิตเงินสกปรกต่อไปเหมือนเดิม
โอเคค่ะ พอจะเห็นความต้นทางของเงินแล้ว คำถามที่สำคัญกว่าคือ แล้วเงินสกปรกจากการหลอกลวงคนอื่น มันเดินทางข้ามประเทศมากลายเป็นเงินลงทุนในคอนโดหรู หรือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทยได้ยังไงคะ กระบวนการมันเป็นยังไง
นี่คือส่วนที่น่าทึ่งมากครับ เพราะมันมีกระบวนการที่ทำกันเป็นระบบและชัดเจนมาก
ค่ะ
ถ้าจะให้ไล่เป็นขั้นตอนก็คือ 1. คือการรวบรวมเงิน เงินทั้งหมดที่ได้จากการหลอกลวง จะถูกส่งไปที่ศูนย์กลาง นั่นก็คือ Prince Holding Group ของนายเฉินจี
เฉินเจือนี่คือใครนะคะ
เฉินจือเป็นนักธุรกิจชาวจีนที่ได้สัญชาติกัมพูชา และเป็นคนสำคัญที่คุมอาณาจักร Prince Holding Group ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่
เครื่องซักผ้า
ใช่ครับ ในขั้นตอนที่ 2 คือการฟอกเงินขั้นต้น เปลี่ยนเงินสดสกปรก ให้กลายเป็นเงินในระบบธนาคารที่ดูเหมือนจะถูกกฎหมาย
พอเงินเข้าสู่ระบบแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ 3 คือการกระจายเงินครับ เมื่อเงินก้อนใหญ่ถูกฟอกจนดูขาวสะอาดในระดับหนึ่งแล้ว ก็จะถูกส่งต่อไปยังบริษัทลูกขายต่างๆ เพื่อนำไปลงทุนต่อให้มันขาวสนิทยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่เราจะเห็นชื่อที่คุ้นๆจากข่าวในประเทศไทย
โอเค เงินถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ คือ มีเฉินจื่อเป็นเหมือนศูนย์กลางคอยซักผ้า แล้วก็ส่งเงินที่ซักแล้วไปให้ทีมอื่นๆ ช่วยกระจายต่อใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วทีมหลักๆ ที่ว่านี้มีใครบ้าง
ทีมหลักๆ ที่มีบทบาทสำคัญก็จะมี 2 ทีมใหญ่ ๆ ทีมแรกคือกลุ่ม BIC ของยิมเลียก
อืม
ซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับธนาคารส่วนตัวหรือ private bank ของเครือข่ายนี้เลย คือรับเงินที่ฟอกแล้วมากระจายการลงทุนในรูปแบบต่างๆ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น กว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์หรูในไทยทีละหลาย ๆ โครงการ ซื้อทองคำหรือแม้กระทั่งเข้ามาซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของไทย
โห
ส่วนอีกทีมหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือฮุยวานเพ หรือฮุยวานเพ ซึ่งเป็นของหุ่นโต หลานชายแท้ ๆ ของฮุนเซน
แล้ววิธีการของหุนโตนี่เหมือนกับของยิมเลียกไหมคะ
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ วิธีของฮุยวันเพจะเน้นไปที่การสร้างยอดสั่งซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยปลอม
ยอดสั่งซื้อปลอมๆ
ๆ ครับ เช่น มีการทำรายการสั่งซื้อสุราราคาแพง นาฬิกาหรู หรือเพชรพลอยต่างๆ มีการจ่ายเงินจริงผ่านระบบ แต่ไม่มีการส่งมอบสินค้าจริง เงินก็จะหมุนเวียนในระบบจนขาวสะอาดโดยสมบูรณ์ เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
แสดงว่าจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ เงินมันถูกซักจนขาวมาตั้งแต่ก่อนที่จะข้ามเข้ามาในประเทศไทยแล้ว
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุด เงินที่เข้ามาในประเทศไทย คือเงินที่ผ่านการฟอกจนสำเร็จเรียบร้อยแล้วจากกัมพูชา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
นี่คือเหตุผลที่ในอดีต เงินจำนวนมหาศาลเหล่านี้ สามารถไหลเข้าสู่ระบบธนาคารและตลาดทุนของไทยได้อย่างง่ายดาย เพราะเมื่อมองจากฝั่งไทย มันก็คือการโอนเงินจากธนาคารหนึ่งในต่างประเทศ มายังอีกธนาคารหนึ่งในไทย มันดูถูกกฎหมายไปหมดทุกขั้นตอนแล้ว
กระบวนการใหญ่ขนาดนี้ทำกันเป็นระบบขนาดนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคนใหญ่คนโตมากๆ คอยคุ้มครองอยู่เบื้องหลัง พอเราได้ยินชื่ออย่างยิมเลียกเฉินจื่อหรือแม้กระทั่งหลานของฮุนเซนเอง มันอดคิดไม่ได้ว่าเรื่องนี้มันเชื่อมโยงไปถึงตัวฮุนเซนโดยตรงเลยหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบก็คือมันเชื่อมโยงกันอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย
เหรอคะ
ถ้าเรามาเจาะลึกดูความสัมพันธ์ของแต่ละคนจะเห็นภาพชัดขึ้นมาก อย่างเฉินจื่อที่เป็นหัวเรือใหญ่ของ Prince Holding Group ก็มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของฮุนเซน
ค่ะ
ส่วนยิมเลียกตัวละครเอกในฝั่งไทย ความเชื่อมโยงของเขายิ่งน่าสนใจ เพราะน้องสาวแท้ๆของเขาที่ชื่อยิมใจลิน เพิ่งจะหย่าขาดกับฮุนมานี ซึ่งเป็นลูกชายคนหนึ่งของฮุนเซน
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าน้องสาวของตัวการใหญ่ในคดีฟอกเงินที่ไทยเพิ่งจะหย่ากับลูกชายของฮุนเซน
ครับ
ไม่กี่วันก่อนที่จะมีข่าวใหญ่เรื่องการยึดทรัพย์ อันนี้มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าคะ
หลายฝ่ายมองว่านี่คือการพยายามตัดตอนความสัมพันธ์อย่างจงใจ
อ๋อ อ
เพื่อไม่ให้เรื่องราวสาวไปถึงคนในตระกูลฮุนเซนได้ง่ายนัก แถมพ่อของยิมเลียกเองก็เคยเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีในสมัยที่ฮุนเซนเป็นนายกด้วยซ้ำไป
โอ้โห
ยังไม่หมดนะครับ ยังมีเครือญาติคนอื่นๆอีก เช่นดิวิเชีย ลูกเขยของฮุนเซน ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือเน็ตสวน หลานเขยที่เป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน ทั้งสองคนนี้ถูกสหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีดำไปแล้วด้วย
โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่คนรู้จักแล้ว นี่คือเครือข่ายคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดทั้งหมดเลยเนี่ยคะ เรื่อง connection นี่ชัดเจนมาก แล้วเรื่องผลประโยชน์ล่ะคะ มีข้อมูลไหมว่าฮุนเซนได้อะไรจากเครือข่ายนี้
มีข้อมูลที่ระบุตัวเลขออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าฮุนเซนได้รับส่วนแบ่งถึง 19%จากเงินทุกก้อนที่ผ่านกระบวนการฟอกเงินในเครือข่ายนี้
19%ฟังดูอาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าฐานของเงินที่นำมาฟอกมันมหาศาล ตัวเลขนี้ก็คงจะใหญ่โตน่าดู
มหาศาลชนิดที่เราจินตนาการไม่ถึงเลยครับ มีการประเมินตัวเลขความเสียหายเฉพาะเงินที่หลอกมาจากเหยื่อชาวจีนในช่วงปี 2014 ถึง 2019 ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่จะมีการปราบใหญ่ที่สีนุวิล
ค่ะ
ตัวเลขสูงถึง 157,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห
ทีนี้ลองคำนวณดูว่าส่วนแบ่ง 19%จากยอดนี้มันเป็นเงินเท่าไหร่ นี่คือที่มาของความมั่งคั่งมหาศาลที่เราเห็นกัน
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้คำถามที่สำคัญมาก ๆ คือ แล้วการยึดทรัพย์หมื่นล้านในไทยครั้งนี้ มันกระทบเงินในกระเป๋าของฮุนเซนโดยตรงเลยไหม หรือว่าเป็นแค่การตัดแขนตัดขาเครือข่ายเฉย
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และคำตอบก็คือไม่โดยตรง
ๆ อ้าว
ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เงินที่ถูกยึดอายัดในไทย มันคือเงินของเครือข่าย 14K ที่ผ่านการฟอกมาแล้ว และที่สำคัญที่สุดคือ มันผ่านการหักส่วนแบ่ง 19%ให้ฮุนเซนไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ขั้นตอนการฟอกในกัมพูชา
อ๋อ
พูดง่ายๆคือเขาได้ค่าตรงของเขาไปแล้ว เงินก้อนนี้จึงไม่ใช่เงินของเขาโดยตรง
อ้าว ถ้างั้นการยึดทรัพย์ครั้งนี้ก็ไม่กระทบฮุนเซนเลยสิคะ
กระทบครับ แต่กระทบคนละแบบ
ค่ะ
มันไม่ได้กระทบเงินที่มีอยู่แล้วในคลัง แต่มันกระทบต่อรายได้ในอนาคตอย่างรุนแรงและสาหัสเลย
ยังไงคะ
ลองคิดภาพตามนะครับ เมื่อต้นทางคือสแกมเมอร์ทำงานได้ยากขึ้น ถูกปราบปรามจากทั่วโลก โดยเฉพาะในไทยซึ่งเป็นปลายทางสำคัญ เงินใหม่ที่จะส่งเข้ามาให้ฟอกก็น้อยลงอย่างมหาศาล รายได้ 19%ที่เคยได้เป็นกอบเป็นกำมันก็จะหายไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว
นี่คือจุดที่กระทบของจริงและเจ็บปวดที่สุด
นี่เองสินะที่ทำให้เราเห็นความพยายามตัดตอนทุกอย่าง ทั้งเรื่องการหย่าของลูกชาย ทั้งการที่ทางการกัมพูชาเพิ่งจะมาสั่งเพิกถอนใบอนุญาตของฮุยวันเพ หรือการหายตัวไปของหุ่นโตหลานตัวเอง
ใช่ครับ
คือไม่ได้เสียดายเงินที่โดนยึดเท่ากับกลัวว่าจะไม่มีเงินใหม่เข้ามาในอนาคต
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนั้นคือความพยายามฟอกตัวเองของฮุนเซน และตัดตอนไม่ให้เรื่องราวสาวมาถึงตัว เป็นการแสดงให้โลกเห็นว่าฉันไม่เกี่ยวข้อง ทั้งๆที่โครงสร้างทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก
ฟังดูแล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ไทยกับกัมพูชาแล้วใช่ไหมคะ เหมือนว่ามีผู้เล่นระดับโลกอย่างจีนกับอเมริกากระโดดเข้ามาในเกมนี้ด้วย มันเป็นมายังไงคะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้มีมิติระหว่างประเทศที่สำคัญมาก ถ้ามองในมุมของมหาอำนาจ จีนคือเหยื่อรายใหญ่และยาวนานที่สุดของแก๊งพวกนี้
อือหือ
ความเสียหายมันสะสมมานับ 10 ปี จะทำให้ท่านสีจิ้นผิงต้องสั่งปราบปรามอย่างจริงจัง ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้แก๊ง 14K ต้องหนีตายมาตั้งรกรากใหญ่อยู่ในกัมพูชา
ค่ะ
ส่วนสหรัฐอเมริกาเพิ่งจะกลายเป็นเหยื่อรายใหญ่ในช่วง 3-4 ปีหลังมานี้เองครับ แต่ความเสียหายก็หนักมาก เฉลี่ยปีละกว่าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้รัฐบาลสหรัฐอยู่เฉยไม่ได้ ต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง
แล้วอเมริกาเข้ามาจัดการเรื่องนี้ได้ยังไงคะ ในเมื่อฐานปฏิบัติการมันอยู่ในป่าลึกของกัมพูชา การจะเข้าไปทลายมันน่าจะยากมาก
นี่คือจุดเปลี่ยนที่มาจากเทคโนโลยีอย่างไม่น่าเชื่อครับ คือหลังจากที่แก๊งพวกนี้ถูกกดดันจากสีนุวิลและต้องย้ายฐานไปอยู่ในที่ห่างไกล พวกเขาเจอปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการหันไปใช้ระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม Starlink
อ๋อ Starlink ของอีลอน มัสก์
ใช่ครับ ซึ่งนั่นกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เลย
ทำไมล่ะคะ
เพราะ Starlink ทำให้สหรัฐอเมริการู้พิกัด และสามารถแกะรอยกิจกรรมทั้งหมดได้แบบเรียลไทม์เขาสามารถเห็นได้เลยว่า จานรับสัญญาณ Starlink จานไหนถูกใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีหยุด
ซึ่งมันผิดปกติ
ใช่ครับ ผิดปกติมากสำหรับคนทั่วไป แต่มันคือรูปแบบการทำงานของพวกสแกมเมอร์ ข้อมูลพิกัดที่แม่นยำนี้เองที่นำมาสู่การตั้งทีมเฉพาะกิจของ FBI เพื่อรวบรวมหลักฐาน และสร้างแรงกดดันโดยตรงต่อไปยังรัฐบาลกัมพูชา แต่ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ ยังมีอีกเรื่องที่แบบว่าสุดยอดกว่านั้นอีก
คะ มีอีกเหรอคะ
ครับ เป็นกลยุทธ์การฟอกเงินที่แยบยลมาก คือการใช้ทองคำ
ทองคำเหรอคะ มันจะซับซ้อนกว่าซื้อคอนโดยังไง
มันเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดอย่างเหลือเชื่อเลยครับ เริ่มจากขั้นตอนแรก พวกเขานำเงินที่ฟอกแล้วในกัมพูชา ไปตระเวนกว้านซื้อทองคำเก่า หรือทองรูปพรรณทั้งหมดเท่าที่จะหาได้ในประเทศ
ซื้อทองเก่าทำไมคะ ทำไมไม่ซื้อทองแท่งใหม่ๆไปเลย
เพราะการซื้อทองแท่งใหม่จำนวนมหาศาล มันจะถูกตรวจสอบได้ง่ายครับ แต่การซื้อทองเก่าจากร้านเล็ก ๆ หรือชาวบ้านมันแกะรอยยากกว่า
อ๋อ
พอรวบรวมทองเก่าได้จำนวนมหาศาลแล้ว ขั้นตอนที่ 2 คือการใช้ตัวกลางในไทย ติดต่อนายหน้าค้าทองคำในประเทศไทย ให้ช่วยเจรจา
ค่ะ
และขั้นตอนที่ 3 นี่แหละครับ คือไคลแม็กซ์ข้อเสนอของพวกเขาไม่ใช่การซื้อทองใหม่ แต่เป็นการเสนอแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนยังไงคะ
พวกเขาจะเอาทองคำเก่าทั้งหมดที่รวบรวมมาได้ในกัมพูชา มาขอแลกกับทองคำแท่งใหม่ เอี่ยมที่ได้มาตรฐานสากลจากสวิตเซอร์แลนด์ โดยให้ราคาพิเศษที่จูงใจมากๆสำหรับพ่อค้าคนกลาง
อ๋อ
ผลลัพธ์ในขั้นตอนสุดท้ายก็คือ นี่คือการฟอกเงินที่สมบูรณ์แบบที่สุด เป็นการเปลี่ยนสินทรัพย์ที่มาจากเงินสกปรก ให้กลายเป็นสินทรัพย์สะอาดระดับโลกได้อย่างแนบเนียน โดยไม่มีธุรกรรมการซื้อขายเงินตราจำนวนมากให้ถูกตรวจสอบ
โห นี่มันคือการเปลี่ยนของร้อนให้กลายเป็นสินทรัพย์สะอาดระดับโลกในพริบตาเลยนี่คะ แล้วทองคำที่ผ่านการฟอกด้วยวิธีนี้ มันมีจำนวนเยอะแค่ไหน แล้วตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนคะ
มีข้อมูลว่ากระบวนการนี้ทำให้มีทองคำถูกโยกย้ายไปมากถึง 54 ตัน และถูกนำไปเก็บไว้ที่กรุงปักกิ่ง
ปักกิ่งเลยเหรอคะ
ครับ โดยอ้างว่าเป็นทองคำสำรองของรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งแน่นอนว่าถ้าวันหนึ่งมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าทองคำก้อนนี้มีที่มาจากการสแกมคนจีน ทางการจีนก็สามารถยึดได้ทันทีเช่นกัน
ฟังดูแล้วสถานการณ์ของฮุนเซนตอนนี้คือถูกบีบจากทุกทิศทางเลยนะคะ ทั้งจากไทย จากอเมริกา แล้วก็อาจจะจากจีนในอนาคต เมื่อช่องทางทำมาหากินที่เป็นเส้นเลือดใหญ่กำลังจะถูกตัดแบบนี้ ผู้นำที่อยู่ในอำนาจมานานอย่างฮุนเซนจะทำอย่างไรต่อคะ มันเริ่มมีสัญญาณแปลกๆเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ โดยเฉพาะที่ชายแดน
ถูกต้องครับ ในขณะที่กำลังถูกกดดันอย่างหนักจากเรื่องสแกมเมอร์ ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกิดขึ้น นั่นคือความตึงเครียดที่ชายแดนกัมพูชาลาว ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
เรื่องนี้อาจจะต้องมองย้อนไปในอดีตเล็กน้อยครับ ในปี 2017 ฮุนเซนเคยเคลื่อนทัพครั้งใหญ่ไปประชิดชายแดนลาว โดยอ้างว่าลาวล้ำแดนเข้ามา
อืม
แต่เมื่อดูจากภาพถ่ายดาวเทียมในตอนนั้น กลับพบว่าฝ่ายกัมพูชาเองต่างหากที่กำลังสร้างถนนรุกล้ำเข้าไปในดินแดนของลาว
เหมือนกับไปรุกรานเขาแล้วก็บอกว่าเขาเป็นฝ่ายรุกรานเราเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองอย่างนั้นเหรอคะ
ลักษณะนั้นเลยครับ ซึ่งทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่า นี่อาจจะเป็นเกมเบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งเป็นกลยุทธ์คลาสสิกที่ฮุนเซนถนัดมาก
อ๋อ
ลองคิดภาพตามนะครับ หากแรงกดดันทางเศรษฐกิจจากการปราบปรามสแกมเมอร์มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับการที่ไทยยังคงปิดด่านชายแดนบางแห่งทำให้การค้าขายหยุดชะงัก ประชาชนเดือดร้อนหนักขึ้น มันก็มีความเป็นไปได้สูงที่ฮุนเซนอาจจะสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะไทยหรือลาว
เพื่อดึงความสนใจของคนในชาติออกจากปัญหาปากท้อง แล้วไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงของชาติแทน
ใช่ครับ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองในฐานะผู้พิทักษ์อธิปไตย และเบี่ยงเบนความโกรธของประชาชนจากปัญหาเศรษฐกิจ ไปสู่ศัตรูภายนอกแทน เป็นเกมการเมืองที่อันตราย แต่ก็เป็นเกมที่ผู้นำลักษณะนี้มักจะเลือกใช้เมื่อจนตรอกครับ
วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากจริง ๆ ค่ะ จากข่าวการยึดทรัพย์หมื่นล้านในไทย เราได้เจาะลึกลงไปจนเห็นเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ
ครับ
เห็นกระบวนการฟอกเงินที่แยบยลอย่างการแลกเปลี่ยนทองคำและได้เห็นเกมการเมืองระดับสูง ที่ผู้นำกัมพูชากำลังเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากทั่วทุกสารทิศ
ครับ และมีประโยคหนึ่งที่สรุปสถานการณ์นี้ได้ดีมาก นั่นก็คือ ไทยไม่ใช่ประเทศที่รับฟอกเงิน แต่เป็นประเทศที่รับเงินที่ฟอกแล้ว
อืม
ซึ่งก็อยากจะทิ้งประเด็นนี้ไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ระบบการเงินมันเชื่อมโยงกันอย่างไร้รอยต่อแบบนี้ ประเทศหนึ่งจะสามารถป้องกันตัวเองจากการกลายเป็นแดนสวรรค์ของเงินที่ถูกฟอกจนขาวสะอาดแล้วจากที่อื่นได้ยังไง
ค่ะ
และมันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวอย่างไร เมื่อเส้นแบ่งระหว่างการลงทุนที่ดูเหมือนจะถูกกฎหมาย กับขั้นตอนสุดท้ายของการฟอกเงิน มันพร่าเลือนจนแทบจะแยกไม่ออกขนาดนี้